ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ วันนี้เราจะมาทำ pick a card ในหัวข้อ เรื่องสุขภาพที่ควรระวังนะคะ มาเช็คกันดูดีกว่าว่าช่วงนี้นั้นคุณมีเรื่องอะไรบ้างที่ควรจะระวังในเรื่องของสุขภาพ ความแข็งแรงของร่างกายและก็จิตใจนะคะ มีอะไรที่น่ากังวล มีอะไรที่เป็นปัญหา มีอะไรที่ควรจะระแวดระวังหรือว่าจัดการไว้ก่อนเพื่อความชัวร์เพื่อความปลอดภัย ในเรื่องของสุขภาพนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนั้นเลือกกองไพ่ทั้งหมดสี่กองตุ๊กตาทั้งหมดสี่ตัวนะคะ ทำใจเย็นๆ ทำสมาธิ นั่งเพ่งมองกองไพ่และตุ๊กตาให้แน่ใจนะคะว่าตัวไหนหรือว่ากองไพ่กองไหนเป็นสิ่งที่คุณดลจิตดลใจให้รู้สึกว่าเป็นกองของคุณอย่างแท้จริง แล้วค่อยคลิกเข้าไปดูที่ลิงก์ด้านล่างเลยค่ะ การดูดวง pick a card นั้นเป็นการดูดวงโดยรวมอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างแล้วแต่บุคคลนะคะ หากต้องการดูดวงส่วนตัวทักมาที่ Facebook MinervaTarot ขอให้ดูเพื่อเป็น guideline ในการตัดสินใจในการปรับปรุงแก้ไขหรือว่าทำนายทายทักสำหรับอนาคต แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าในกองไพ่ทั้งหมดสี่กองนี้เขามีคำแนะนำอะไรเกี่ยวกับสุขภาพของคุณในช่วงนี้กันบ้างนะคะ อ้อแล้วก็อย่าลืมกด Like Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูคำตอบกันเลยค่ะ สวัสดีคนที่เลือกกองที่หนึ่งสำหรับ pick a card ในหัวข้อ เรื่องสุขภาพที่ควรระวังนะคะ มาเช็คกันดูดีกว่าว่าช่วงสุขภาพของคุณในช่วงนี้นั้นมันจะต้องระวังในเรื่องไหนบ้าง ไปจนถึงปลายปีกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรที่มันเป็นเรื่องของสุขภาพที่คุณควรจะกังวลกันนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้มองว่ามันมีในเรื่องของการคิดฟุ้งซ่านนะคะ หรือว่าอาจจะคิดมากคิดเยอะ คิดเรื่องงาน คิดเรื่องสังคม คิดเรื่องคนรอบข้างนะคะมองว่าคุณนั้นส่วนตัวและสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีไม่มีปัญหาอะไรค่ะ แต่สุขภาพใจอาจจะอ่อนแอไปสักหน่อย อาจจะมีเรื่องที่ต้องคิดเยอะนะคะ อาจจะวางแผนการทำงานหลายอย่าง หรือว่ามีงานเข้ามาเยอะอะค่ะ มันก็เลยทำให้คุณนั้นจะต้องตัดสินใจ อาจจะเป็นในเรื่องของคนด้วยก็ได้ค่ะ คุณอาจจะเป็นหัวหน้างาน หรือว่าคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะ แล้วมันจะต้องตัดสินใจในหลายๆอย่าง หรือว่าคุณอาจจะปวดหัวกับคนได้อะค่ะ มันก็เลยทำให้ความคิดของคุณนั้นส่งผลกับสุขภาพร่างกายของคุณในที่สุดนะคะ สำหรับปีนี้นะคะ สุขภาพในเรื่องของร่างกายของคุณนั้นจะดีขึ้นไหม มองว่าหลังจากที่คุณได้จัดการกับเรื่องงาน เรื่องสังคม แล้วก็เคลียร์ทุกอย่างนะคะ ให้มันลงล็อกพอดีสำหรับในเรื่องของการงาน แล้วก็เรื่องที่คุณกังวลอยู่นั้น มันจะทำให้สุขภาพของคุณค่อยๆดีขึ้นเองค่ะ ยังไงก็ขอให้ลงมือทำไปเลยนะคะ อะไรก็ตามที่มันคิดๆอยู่นั้น ถ้ามัวแต่คิดนะคะ มันก็ยัง เอ่อ มันก็ยังไม่จบสักทีอะ ปัญหาสุขภาพคุณก็จะอยู่กับสุขภาพในเรื่องของความเครียด แล้วก็ความวิตกกังวลเรื่องของการงานเนี่ยแหละค่ะ มันก็เลยจะต้องจัดการกับงานเหล่านั้นให้มันเรียบร้อยดีก่อน แล้วหลังจากนั้นคุณก็ค่อยจะสุขภาพดีขึ้นตามมาทีหลังนะคะ สำหรับคนกองนี้ถ้าคุณอยากที่จะให้สุขภาพดีเลยเนี่ย คุณอาจจะต้องปล่อยวางบ้างนะ หรืออาจจะต้องไปทำบุญทำใจให้มันสบาย อาจจะต้องวางเรื่องของ เอ่อ เรื่องของการงานที่มันเครียดๆหรือว่าวิตกกังวลมากจนเกินไปอะค่ะ ถ้าเกิดสุขภาพจิตก็ไม่ดีสุขภาพกายก็ไม่ดีการงานก็จะไม่ดีตามมาด้วยนะคะ ขอให้ระวังในเรื่องของความคิดกับการยึดติดในเรื่องของการ เอ่อ วางแผนหรือว่าการงานมากจนเกินไปค่ะ ส่วนในเรื่องของคำแนะนำนะคะ ไพ่เขาบอกว่าให้คุณนั้นใส่ใจในเรื่องของครอบครัวนะคะ อย่ามัวแต่ทำงานหาเงินจนเกินไปค่ะ คนกองนี้บางทีทำงานค่อนข้างจะหนักนะคะ เพราะว่าขึ้นไพ่ราชาราชินีเลยอะค่ะ แถมตรงนี้ก็ยังมาขึ้นราชาเหรียญอีกนะคะ มองว่าคุณนั้นใส่ใจในเรื่องของการงานกับสังคมการงานมาก จนคุณละเลยแล้วก็ลืมที่จะใส่ใจความสุขของคนในครอบครัวไปได้อะค่ะ อ่า มันอาจจะส่งผลให้เกิดความไม่สบายใจหรือความกังวลใจในเรื่องของครอบครัวตามมาด้วยเหมือนกันนะ สำหรับคนกองนี้ บางทีการที่คุณทำงานหนักคิดเยอะเครียดมากเกินไปแล้วหอบความรู้สึกเหล่านั้นกลับมาที่บ้านก็ทำให้คนในครอบครัวนั้นพลอยแบบไม่สบายกายไม่สบายใจกันไปด้วยตามๆกันนะคะ ขอให้คุณใส่ใจคนที่คุณรักปกป้องแล้วก็ดูแลเขาให้ดีที่สุดนะคะ เพราะว่าการที่คุณนั้นทำงานหาเงินมาอย่างเหน็ดเหนื่อยนั้นก็เพื่อคนที่คุณรักนั่นเองค่ะ เพื่อให้เราและเขาได้มีชีวิตที่สุขสบายยิ่งขึ้น แล้วก็ประสบความสำเร็จในการงานเพื่อให้ชีวิตนั้นมั่นคง แล้วก็ได้อยู่กับคนที่เรารัก ขอให้คุณนึกถึงในเรื่องของศีลธรรม แล้วก็คุณงามความดีที่คุณตั้งใจจะทำงานเพื่อช่วยเหลือคนในครอบครัวให้มั่นคงในเรื่องของฐานะหน้าที่การงานการเงินมากยิ่งขึ้นนะคะ ให้ตระหนักถึงคุณความดีที่คุณทำในเรื่องที่ดี ให้คุณเชื่อมั่นในสิ่งที่ดีนะคะ แล้วก็เชื่อในกรอบของศีลธรรมจรรยาค่ะ เชื่อว่าการทำดีของคุณนั้นมันจะได้รับผลดีตอบแทนนะคะ ไม่ว่ายังไงก็ตามอะค่ะ คุณเป็นคนที่รักครอบครัว แล้วก็พร้อมที่จะปกป้องทุกคนนะคะ แต่การปกป้องของคุณนั้นมันไม่สามารถที่จะแสดงออกด้วยการทำแค่เรื่องของงานอย่างเดียวได้ค่ะ คุณจะต้องแสดงออกในเรื่องของความรู้สึกให้เขารับรู้ด้วยเช่นกันนะคะ สำหรับคนกองนี้เรื่องของสุขภาพก็ขอให้ระวังในเรื่องของความคิด และก็การทำงานหนักมากจนเกินไปนะคะ ความกังวลความเครียดค่ะ ในช่วงนี้ถ้าหากคุณจัดการแก้ไขสิ่งเหล่านี้และปรับสมดุลให้เกิดความ balance ในชีวิตของคุณได้แล้วอะค่ะ ทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นทั้งการเงินการงานแล้วก็ความรักนะคะ สำหรับใครที่เลือกกองนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้ อย่าลืมกด Like Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือกกองที่สองสำหรับ Pick a Card ในหัวข้อเรื่องสุขภาพที่ควรระวังนะคะ มาเช็คกันดูดีกว่าว่าช่วงนี้มีอะไรที่ควรระวังกันบ้าง แล้วมันจะดีขึ้นหรือเปล่าสำหรับปีนี้ มีคำแนะนำอะไรที่เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในการตัดสินใจในเรื่องของการดูแลสุขภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่สองนั้นมองว่าสุขภาพที่ควรระวังของคุณในช่วงนี้มันอาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่คุณจะต้องตัดสินใจนะคะ คุณอาจจะรู้สึกลังเลใจอะไรบางอย่างนะเกี่ยวกับการ การรักษาเรื่องของสุขภาพดั้งเดิมของคุณที่เป็นมาก่อนหน้านี้ค่ะ มันอาจจะมีในเรื่องของการใช้เงินนะ คุณอาจจะลังเลใจที่จะตัดสินใจว่าจะใช้เงินหรือไม่ใช้เงินกับการรักษาสุขภาพนี้ดี หรือคุณที่ควรที่จะเก็บมันไว้ก่อนมันไม่เป็นไรหรอกนะอะไรประมาณนี้ บางทีอาจจะต้องเช็คในเรื่องของอาอาจจะเป็นในเรื่องของมดลูกหรือว่าประจำเดือนหรือว่าในเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์นะคะ อาจจะต้องเช็คดูหน่อยเพราะว่ามันขึ้น The Lover นะคะ และเรื่องของตัวเลือก อ่ามันอาจจะมีในเรื่องของการตัดสินใจว่าจะรักษาหรือไม่รักษาสำหรับคนกองนี้อะค่ะ เหมือนกับคุณมีในเรื่องของสุขภาพที่เป็นมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว และมันเป็นช่วงที่คุณนั้นตัดสินใจอยู่อะค่ะว่าจะรักษามันดีหรือเปล่า คุณอาจจะเป็นกังวลกับมันมากๆนะสำหรับคนกองนี้ ถ้าถามว่าปีนี้มันจะดีขึ้นไหมมองว่าหลังจากที่คุณนั้นได้ทดลองในการรักษาหรือว่าการพูดคุยพบปะกับแพทย์นะคะ มันจะถือว่าโอเคขึ้นนะคะ เรียกว่ามีการปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีมากยิ่งขึ้น แต่ในช่วงแรกคุณอาจจะต้องระวังในเรื่องของการแบบเครียดหรือว่ากังวลใจมากจนเกินไปสำหรับการที่จะตัดสินใจไปรักษาหรือไม่รักษานะคะ เขาแนะนำว่าให้คุณนั้นทดลองไปพบหมอหรือว่าพูดคุยหรือว่าลองปรึกษาหมอหลายๆที่ดูค่ะว่าสิ่งที่คุณเป็นนั้นมันคืออะไรกันแน่ และประกอบการตัดสินใจในเรื่องของการรักษาว่าที่ไหนจะ work สุดนะคะ สำหรับคำแนะนำกองไพ่กองนี้มองว่าเขาบอกให้คุณนั้นเชื่อมั่นแล้วก็ มุ่งตรงไปเลยนะคะว่าจะต้องตัดสินใจในเรื่องของการรักษาค่ะต้องรักษามันนะ คุณอาจจะต้อง action หรือว่าจะต้องวิ่งเข้าไปหาหมอเพื่อให้มันหาย เพราะว่าถ้าคุณอยู่นิ่งๆเฉยๆมันคงไม่หายเองหรอกค่ะ แต่ว่าหลังจากที่รักษาไปแล้วนะ เวลามันจะช่วยให้ทุกอย่างมันค่อยๆดีขึ้นค่ะ อาจจะต้องใช้เวลาในการรักษาหรือว่าเวลาในการพักฟื้นสักหน่อยหนึ่งนะคะ ขอให้คุณมั่นใจว่ามันจะดีขึ้นและมันจะหายในที่สุด ขอให้คุณเชื่อว่าคุณนั้นสามารถตัดสินใจแล้วก็ลงมือทำได้อย่างถูกต้องนะคะ คุณเป็นผู้นำแล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถในการตัดสินใจเลือกช้อยที่ถูกต้องได้ในที่สุดนะคะ ไม่ว่ายังไงก็ตามค่ะ คนกองนี้ถ้าคุณยังคงลังเลในเรื่องของการรักษาไม่รักษาหรือว่าคุณเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย ขอให้คุณวางความคิดความสับสนความกังวลใจนั้นลงไปก่อน แล้วก็ลองไปปรึกษาแพทย์ดูนะคะว่าเขาจะมีคำแนะนำอะไรมาบ้าง เพราะบางทีสิ่งที่คุณคิดมันอาจจะไม่ได้แย่อย่างนั้นก็ได้นะ ใครที่เลือกกองนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้นะคะ อย่าลืมกด Like Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก Pick a card กองที่สามในหัวข้อเรื่องสุขภาพที่ควรระวังนะคะ มาเช็คกันดูดีกว่าว่าเรื่องที่คุณควรระวังในช่วงนี้มันมีอะไรกันบ้างนะคะ สุขภาพจะดีขึ้นหรือว่าจะแย่ลงยังไงในปีนี้ และสุดท้ายไพ่มีคำแนะนำอะไรในการดูแลสุขภาพของคุณบ้าง สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ มองว่าสิ่งที่คุณควรจะระวังในช่วงนี้นั้นอาจจะเป็นในเรื่องของ ความเครียดความวิตกกังวลนะคะ การคิดเยอะมากจนเกินไป บางทีอาจจะเป็นในเรื่องของน้ำก็ได้นะคะ อาจจะเป็นไขมันหรือว่าเลือดประมาณนี้ค่ะ เกี่ยวกับสิ่งที่คุณต้องระวังนะ แล้วโดยส่วนตัวนั้นมองว่ามันมีอุปสรรคปัญหาอะไรบางอย่างแน่ๆสำหรับสุขภาพคุณในช่วงนี้นะ บางทีมันอาจจะเป็นเรื่องที่ถึงขั้นต้องตัดสินใจในเรื่องของการรักษาหรือว่าเข้าไปพบแพทย์เลยก็ได้ค่ะ เรียกว่าคนกองนี้นะคะ ถ้าหากคุณไปพบแพทย์แล้ว แล้วก็ดูแลสุขภาพเป็นอย่างดี หลังจากนั้นในช่วงปีนี้มันจะมีเอ่อเรื่องราวที่มันดีขึ้นนะคะ มันจะค่อยๆพัฒนาไปในทางที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วโดยส่วนตัวนั้นก็มองว่าคุณนั้นค่อนข้างจะดูแลตัวเองได้ดีอะค่ะ แต่ช่วงนั้นอาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆนะที่เป็นอุปสรรคในการปรับเปลี่ยนหรือว่าเรื่องราวที่คุณจะต้องแก้ไขในเรื่องของพฤติกรรมส่วนตัวของคุณในเรื่องของการทำลายสุขภาพด้วย บางทีช่วงแรกๆมันอาจจะต้องปรับปรุงหรือว่าจัดการกับการดูแลสุขภาพใหม่ทั้งหมดนะคะ อาจจะต้องรีเซ็ตใหม่ในเรื่องของพฤติกรรมที่คุณเคยทำแล้วมันทำลายสุขภาพของคุณนะคะ ให้มันกลับมาอยู่ในโหมดที่มันโอเคมากยิ่งขึ้น อาจจะต้องออกกำลังกายหรือว่าปรับเปลี่ยนอะไรให้ร่างกายของคุณนั้นมันสามารถที่จะเยียวยาดูแลตัวเองได้อะค่ะ อาจจะมีในเรื่องของการจัดการเล็กๆน้อยๆนะคะ บางทีถ้าเกิดคุณเป็นหนักมากอะค่ะ อาจจะต้องถึงขั้นผ่าตัดหรือว่ามันไม่ได้ผ่าตัดใหญ่นะคะ อาจจะเป็นผ่าตัดเล็กๆก็ได้ค่ะสำหรับคนกองนี้ เพราะว่ามันขึ้นแค่ห้าดาบนะ อาจจะมีแค่การ คุยกันก็ได้อะค่ะ อาจจะเป็นอะไรที่ต้องปรับปรุงในเรื่องของทัศนคติพฤติกรรม มันก็เลยเกิดการทะเลาะถกเถียงเบาะแว้งกันสำหรับคนในครอบครัวบ้าง ในเรื่องของการปรับพฤติกรรมของคุณนะให้มันไปในส่วนที่ดีที่เหมาะกับการดูแลสุขภาพมากยิ่งขึ้น แต่หลังจากนั้นแล้วอะค่ะ มันก็มองว่าจะเป็นไปในทางที่ดีมากยิ่งขึ้นนะ ในช่วงปลายปีนี้คุณอาจจะดีมากจนถึงขั้นเรียกว่าหายเลยก็ได้อะค่ะ สำหรับคำแนะนำไพ่นะคะ เขาบอกว่าให้ปรึกษาในเรื่องของสังคมหรือว่าคนที่อยู่รอบตัวคุณนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพบ้าง แล้วก็ขอให้ใช้ชีวิตให้มันมีความสุขหน่อยนะคะ และไม่ว่าอะไรก็ตามอะค่ะ เรื่องที่มันเป็นเรื่องที่ควรจะใส่ใจ คุณก็ควรจะใส่ใจดูแลสุขภาพของคุณเองนะคะ ขอให้คุณเข้มแข็งนะคะ แล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพในตัวของคุณนั้นให้มันดียิ่งขึ้น และที่สำคัญในเรื่องของการ เอ่อ การรู้สึกตระหนักรู้คุณ หรือว่าการขอบคุณคนรอบข้างที่เขาใส่ใจดูแลให้ความช่วยเหลือคุณในเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพนะคะ อย่าไปทะเลาะเบาะแว้งกันในเรื่องของการดูแลสุขภาพอะค่ะ เพราะว่ายังไงเรื่องสุขภาพถ้าเราไม่ดูแลมันก็จะไม่หายมันก็จะไม่ดีขึ้นนะคะ เพราะงั้นการที่เขาบอกเขาเตือนนะก็ถือว่าเขารักแล้วก็ปรารถนาดีกับคุณอย่างจริงใจนะคะ คนที่ไม่ได้รักไม่ได้ชอบกันเขาไม่ได้มาสนใจใส่ใจกันขนาดนี้หรอกค่ะ ขอให้คุณขอบคุณแล้วก็รู้สึกดีกับเขานะคะ ให้คุณขอบคุณตัวเองที่ดูแลสุขภาพตัวเอง แล้วก็เปลี่ยนพฤติกรรมชีวิตนะคะ ให้กลับมาเป็นคนที่รักสุขภาพมากยิ่งขึ้นในปีนี้นะคะ และขอให้เชื่อนะคะว่าเทพแห่งการรักษาจะอยู่คุ้มครองดูแลคุณค่ะ เพราะว่าขึ้นเทพในการรักษาเยียวยารักษาค่ะเขาจะอยู่เคียงข้างกับคุณและเทวดาประจำตัวของคุณนั้นจะคอยเยียวยารักษาคุณนะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวของเขาค่ะ และคุณจะสามารถดูแลรักษาสุขภาพของคุณให้ดีได้ยิ่งขึ้นแน่ๆค่ะสำหรับปีนี้นะคะ ใครที่เลือกกองนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้ อย่าลืมกด Like Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะสวัสดีคนที่เลือกกองที่สี่สำหรับ Pick a Card ในหัวข้อเรื่องสุขภาพที่ควรระวัง มาเช็คกันดูหน่อยดีกว่านะคะว่าช่วงนี้นั้นมีอะไรที่คุณควรจะระวังบ้าง ปีนี้มันจะดีขึ้นหรือเปล่า และมีคำแนะนำอะไรที่จะ guideline ในเรื่องของการดูแลสุขภาพของคุณให้ดียิ่งขึ้นค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่สี่นะคะ คุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการดูแลสุขภาพของคุณในช่วงนี้นะคะ มองว่าอาจจะเป็นในเรื่องของอากาศเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสถานที่ หรือว่าความไม่คุ้นชินไม่เคยชินนะคะ จะทำให้คุณป่วยได้กระทันหันนะคะ อาจจะมีบางอย่างที่จะต้องปรับเปลี่ยนหรือว่าดูแลในเรื่องของสุขภาพให้มากยิ่งขึ้น เพราะว่าคุณอาจจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสถานที่อยู่อาศัย การเปลี่ยนแปลงของอากาศ การเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม ทำให้คุณนั้นเกิดการเป็นหวัดเป็นไข้ ไอจามน้ำมูกไหล มีปัญหากับสุขภาพในช่วงนี้ได้ถ้าถามว่ามันจะดีขึ้นไหม มองว่าอย่างแรกนะคะ มันจะมีการเยียวยาเยียวยารักษาตัวเองของคุณนั้นได้ อย่างแน่นอนค่ะ แต่คุณก็จะต้องใส่ใจมันมากขึ้นนะคะ เพราะว่ามองแล้วบางทีคุณนะอาจจะไม่ค่อยใส่ใจในเรื่องของสุขภาพมากนัก อาจจะมัวแต่ทำงานเพลินๆนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยดูแล ไม่ค่อยกินยาตรงเวลา ไม่ค่อยพักผ่อนนะคะ มันก็เลยทำให้เกิดปัญหา เอ่อ เรียกว่ากลับมาเป็นอีกรอบหนึ่งได้เรื่อยๆนะคะ สำหรับคนกองนี้ก็อย่าลืมกินยาให้ตรงเวลานะคะ เดี๋ยวมันจะเป็นในเรื่องของการดื้อยาได้ แล้วมันจะทำให้การรักษาของคุณนั้นยืดเยื้อมากยิ่งขึ้น ถ้าหากคุณไม่ใส่ใจตัวเองตั้งแต่มันเริ่มเป็นครั้งแรกๆนะคะสำหรับคำแนะนำในการดูแลสุขภาพของคนกองนี้มองว่าอาจจะมีในเรื่องของการที่คุณนั้นจะต้องใส่ใจนั่นแหละค่ะ แล้วก็อาจจะให้คนในครอบครัวนะคะ ช่วยไกด์ช่วยบอกให้กับคุณว่าช่วงนี้เป็นเวลาของการทานยาแล้วนะคะ ถ้าหากคุณมัวแต่ยุ่งงานมากจนเกินไป หรือไม่มีเวลาว่างที่จะมานั่งจำว่าเออฉันจะต้องกินยาตอนกี่โมงกี่โมง อาจจะให้คุณแม่หรือว่าลูกๆนะคะ ช่วยเตือนให้กับคุณว่าช่วงนี้คุณเป็นเวลาที่คุณควรจะทานยา ช่วงนี้มียาอะไรบ้างให้เขาจัดยาให้คุณเลยอะค่ะ แล้วก็อย่าหลีกเลี่ยง การทำตามที่หมอสั่งนะคะ ถ้าหากคุณเป็นหวัดแล้วคุณจะต้องทานยาให้ครบ แล้วคุณก็ขี้เกียจกินมันขึ้นมาเนี่ย มันจะอาจส่งผลกระทบในชีวิตของคุณได้เลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าถ้าหากสุขภาพไม่ดีแล้ว ทุกอย่างมันก็จะเป็นปัญหาตามมาแน่นอนค่ะ ยังไงก็ตามขอให้คุณมองภาพรวมเข้าไว้นะคะ มองให้เห็นให้ลึกถึงสิ่งที่มันจะตามมา หากคุณไม่ดูแลสุขภาพนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ขอให้คุณคิดถึงคนรอบข้างที่เขาเป็นห่วงคุณนะคะ คิดถึงหน้าที่การงานที่คุณยังจะต้องไฟท์กับมันต่อในอนาคต ถ้าหากคุณไม่มีสุขภาพที่ดี ไม่มีเรี่ยวแรงที่จะไปคิดไปทำอะไรอะค่ะ มันก็จะส่งผลกับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ขอให้คุณคิดให้มันดีก่อนที่คุณจะตัดสินใจทำอะไรนะคะ บางทีคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยใส่ใจหรือไม่ค่อยมีเวลากับการดูแลสุขภาพมากนัก ขอให้คุณหันกลับมาให้ความสำคัญกับสิ่งนี้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณนั้นมันจะดีขึ้น หากคุณมีสุขภาพที่ดีนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้อย่าลืมดูแลเอาใจใส่สุขภาพของคุณ เพื่อไม่ให้เป็นภาระของลูกหลานในอนาคต อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันมานะคะ ว่าคุณเลือกกองนี้หรือเปล่า และคุณจะกลับไปปรับปรุงดูแลสุขภาพของคุณอย่างไรบ้างอย่าลืมกด Like Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ